ท่านผู้ชมครับจากกรณีที่เจ้าหน้าที่ตำรวจกองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบุรีครับได้มีการจับกุมผู้ต้องหาจำนวน6รายซึ่งทั้งหมดนั้นเป็นขบวนการจับลิงแสมเพื่อส่งขายไปยังประเทศจีนและนำไปทำยาอายุวัฒนะตามความเชื่อครับและอาจนำไปทำสัตว์ทดลองวัคซีนพร้อมยึดของกลางได้นะครับเป็นลูกลิงแสมจำนวน10ตัวครับโดยผู้ต้องหาทั้งหมดอ้างว่าทำเป็นครั้งแรกครับและถูกแจ้งข้อหาร่วมกันล่าสัตว์ป่าคุ้มครองร่วมกันมีไว้ในครอบครองซึ่งสัตว์ป่าสงวนครับและร่วมกันค้าสัตว์ป่าคุ้มครองก่อนนำตัวดำเนินคดีตามกฎหมายเมื่อวันที่ 12 พฤษภาคมที่ผ่านมาครับ ล่าสุดนะครับท่านผู้ชมครับเมื่อช่วงเวลา 22 นาฬิกาของค่ำคืนที่ผ่านมาวันที่ 17 พฤษภาคม 2566 ครับนายประเวศสุนทรไทยผู้อำนวยการสำนักบริการพื้นที่อนุรักษ์ที่ 3 สาขาเพชรบุรีครับพร้อมเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งเหตุจากชาวบ้านว่าพบลิงแสม ตายนับ 10 ตัวครับส่งกลิ่นเหม็นและยังมีลิงได้รับบาดเจ็บอีกจำนวนหนึ่งครับภายในบ้านเลขที่ 244/1 หมู่ที่ 2 ครับบ้านเขาไม้นวมตำบลเขาใหญ่อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีจึงให้เจ้าหน้าที่เข้าทำการตรวจสอบจากการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่เบื้องต้นก็พบว่ามีลิงแสมทั้งหมดจำนวน 19 ตัวนะครับถูกขังอยู่ในตะกร้าสี่เหลี่ยมและยังมีชีวิตอยู่อีก 5 ตัวที่อยู่ในสภาพอิดโรยขาดน้ำและอาหารครับและลิงแสมที่ตายเน่าส่งกลิ่นเหม็นไปทั่วซึ่งลิงส่วนใหญ่ถูกมัดอยู่ในถุงตะข่ายจำนวน 14 ตัวโดยลิงที่ยังมีชีวิตอยู่เจ้าหน้าที่ได้ส่งไปที่สถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าห้วยทรายเพื่อช่วยเหลือส่วนลิงที่ตายนะครับก็ได้นำซากศพนั้นไปทำการฝังกลบไว้ครับผู้ต้องหากลุ่มนี้นะครับได้มาขอเช่าบ้านอยู่นับปีครับโดยอ้างว่าจะนำผลไม้มาขายตามตลาดนัดในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีและจังหวัดประจวบช่วงเช้าจะขับรถออกไปขายผลไม้ช่วงเย็นก็จะกลับเข้าบ้านตลอดเวลาที่อยู่อาศัยนะครับก็ไม่เคยได้ยินเสียงลิงร้องผู้ต้องหากลุ่มนี้จะเปิดไฟหน้าบ้านทิ้งไว้เอารถมาจอด1คันเพื่อเปิดเพลงจากวิทยุส่งเสียงดังเพื่อไม่ให้ได้ยินเสียงลิงร้องและทำเหมือนว่ามีคนอาศัยอยู่ภายในบ้านครับผู้ดูแลบ้านเช่าบอกแบบนี้นะครับว่าวันนั้นท่อน้ำที่บ้านหลังดังกล่าวนั้นแตกครับมีน้ำไหลออกมาจึงเข้าไปดูภายในบ้านก่อนที่จะได้กลิ่นเหม็นลอยออกมาจากภายในห้องจึงได้ทำการทุบกุญแจประตูออกก็เพราะว่ามีลิงตายและเจ็บจำนวนมากจึงแจ้งเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบเจ้าหน้าที่คาดว่าน่าจะเป็นลิงแสมในพื้นที่บ้านเขาไม้นวมที่มีอยู่จำนวนมากแต่ปัจจุบันพบว่ามีจำนวนลดน้อยลงสำหรับลิงแสมนะครับจัดว่าเป็นลิงที่มีขนาดกลางมีขนตามลำตัวสีน้ำตาล หางยาวขนตรงกลางหัวมีลักษณะตั้งแหลมชี้ขึ้นขนใต้ท้องสีขาวโดยสีขนจะเปลี่ยนไปตามอายุหรือฤดูกาลและถิ่นที่อยู่อาศัยครับลิงแสมเป็นลิงอีกชนิดหนึ่งครับที่พบได้แทบทุกภูมิภาคทั้งในชายป่าชายเลนใกล้ทะเลโดยฝูงลิงที่อาศัยในที่นี้จะว่ายน้ำและดำน้ำเก่งลิงแสมพยายามจะปรับตัวให้สามารถอยู่ในพื้นที่บริเวณขอบนอกของป่ามากกว่าอยู่ในป่าลึกครับและสามารถปรับตัวให้เข้ากับมนุษย์ได้ปัจจุบันประชากรลิงแสมเริ่มลดน้อยลงเพราะถูกจับเพื่อส่งไปยังประเทศจีนที่มีความเชื่อว่าถ้าได้กินจะเป็นยาอายุวัฒนะซึ่งเป็นวัฒนธรรมที่แปลกที่บอกต่อกันมาครับ